ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมช่อง Mother Bird Studio นะครับ วันนี้มาพบกับ สิบ เรื่องราวสุดฮาหรือว่าตรรกะเพี้ยนๆที่เกิดขึ้นได้เฉพาะในการ์ตูนเท่านั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย มาถึงเรื่องที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะขอเปิดเรื่องด้วยความฮาจากเรื่องซิมสันนะครับ เมื่อเหลือแต่กระดูกกะโหลกศีรษะของเขาก็ยังเป็นทรงอยู่เลยครับ เอ๊ะ หรือว่าผมของเขานั้นจะมีกระดูกกันแน่ เรื่องที่สอง มนุษย์หินฟลินสโตน ซึ่งมีอยู่ภาพหนึ่งหรือว่าตอนหนึ่งในซีรีส์นะครับ เขาได้จัดเทศกาลวันคริสต์มาสกันนะครับ เอ๊ะ ซึ่งแปลกมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เขาอยู่ในยุคหิน แต่ว่าเขากลับมีเทศกาลคริสต์มาสทั้งๆที่สมัยนั้นพระเยซูยังไม่เกิดด้วยซ้ำครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ หากเราดูชัดๆกันนะครับ ไม่ว่าในโลกการ์ตูนหรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนก็ตามครับ หากตัวละครพระเอกหรือตัวละครต่างๆในเรื่องนั้น แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าใส่หน้ากาก ก็ไม่มีใครจำได้นะครับ ซึ่งมันน่าแปลกมากเลยนะ เรื่องที่สี่ อายุของตัวละครในอนิเมะบางตัวมันก็ขัดกับความเป็นจริงนะครับ อย่างตัวละครบางตัวอายุน้อย แต่ว่าหน้าตาเนี่ยไปโอ้โหเป็นผู้ใหญ่นะฮะ อย่างในภาพนะครับ อายุเพียงแค่สิบสี่ปี แต่คือแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะส่วนตัดมาอีกตัวละครหนึ่งอายุตั้งสามสิบปี แต่หน้าตายังดูเด็กยังดูละอ่อนอยู่เลยครับ เรื่องที่ห้านะครับ หากเราดูในภาพนะครับ หูของเขานั้นอยู่ด้านบน แต่เขากลับสามารถสวมแว่นตาได้ ทั้งๆที่แว่นตานั้นก็ไม่ได้คล้องจากหู แต่แว่นตามันก็ไม่หล่นลงมานะครับ น่าแปลกมากเลยครับ ต่อไปเรื่องที่หกกันนะครับ เราจะได้เห็นตรรกะเพี้ยนๆในการ์ตูนนะครับ ว่าเขาสามารถสูบซิก้าได้โดยใช้หนวดของเขาครับ เรื่องที่เจ็ด หากคุณดูดีๆนั้นการ์ตูนมันก็คือการ์ตูนครับ เพราะมันสามารถจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ รูปร่างของมันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เช่นกันครับ เรื่องที่แปด หากคุณเป็นคอหนังหรือว่าคอซีรีส์ทอมแอนด์เจอรี่นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าทอมกับเจอรี่นั้นเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะครับ นอกจากตอนที่เขาจะไปชายหาดหรือไปทะเลครับ เรื่องที่เก้า โดนัลด์ดักมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ คือปกติเขาเนี่ยจะไม่ใส่กางเกงครับ แต่หากเขาถอดเสื้อออกเขาจะอับอายและเอามือปิดอวัยวะส่วนล่างไว้นะครับ เพื่อ และแล้วก็มาถึงเรื่องที่สิบของเรานะครับ ซึ่งท่านผู้ชมดูจากภาพนะครับ หากมันเป็นคนจริงๆเนี่ยกระโดดลงไปแบบเนี้ยคุณคิดว่ามันจะรอดเหรอ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิบตรรกะหรือสิบเรื่องราวสุดฮาที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ